วินาทีประวัติศาสตร์กระหึ่มโลก ผู้คนกว่าครึ่งล้านร่วมนับถอยหลังสู่ศักราชใหม่ สองพันยี่สิบสาม ณ เซ็นทรัลเวิลด์ TimesSquareofAsia หนึ่งเดียวใจกลางเมือง ยืนหนึ่งแลนด์มาร์คเคาท์ดาวน์ระดับโลกที่ดีที่สุดของไทย สุดอลังการไปกับพลุ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นาน สิบห้า นาที และ digital firework art บนจอ panoramic ที่ใหญ่ที่สุด ครั้งแรก ราชประสงค์ City Scene Synchronization ถ่ายทอดวินาทีเคาท์ดาวน์ สิบห้า นาทีสุดท้ายของปี ทั่วกรุงเทพ บนจอที่แยกสาทร นานา ชิดลม อโศก และมันข้ามปีแบบ Unlimited Concert Rain ตำนาน K-pop ระดับโลก และทัพศิลปิน top chart ทุก award อีกมากมาย มาตรการเคาท์ดาวน์มัน ปลอดภัย คุมเข้มทุกมิติ ให้ความร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการภาครัฐอย่างเต็มที่
ก่อนอื่นก็ในนามของการท่องเที่ยวประเทศไทยนะครับต้องขอบคุณทาง ซี พี เอ็น นะครับที่กลับมาจัดงานนะครับเขาดาวอย่างยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะครับเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ของประเทศไทยตอกย้ำภาพลักษณ์ภาพลักษณ์ของกรุงเทพมหานครซึ่งเป็น พูดง่ายๆว่าเป็นแหล่งนะครับการเฉลิมฉลอง ปีใหม่นะครับแลนด์มาร์คที่สำคัญของโลกแห่งหนึ่งนะครับดังนั้นก็ต้องขอบคุณทาง ซี พี เอ็น นะครับกลับมาซึ่งก็เป็นการสร้างความสุขสร้างความหวังให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับหลังจากที่เราผ่านสถานการณ์โควิดมาแล้วก็กำลังจะก้าวสู่ปีใหม่ก็ถือโอกาสนี้อวยพรให้พี่น้องประชาชนคนไทยนะครับมีความสุขความเจริญในปีใหม่นี้ด้วยครับ
เอ่อเนื่องจากว่าเราต้องการที่จะทำให้เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็กรุงเทพเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คของการเฉลิมฉลองนะฮะทั้งปีนี้นี่เราร่วมกับ ไลน์ เนี่ยในการทำ Christmas Decoration เนี่ยครั้งแรกที่ ไลน์ มาทำกับกับเราในโลกนี้นะฮะแล้วก็เราพยายามที่จะเอาศิลปินระดับโลกขึ้นมานะฮะเรนเนี่ยเข้ามาเพื่อจะทำให้เขาดาวของเราเนี่ยเป็นแลนด์มาร์คมากขึ้นนะฮะแล้วก็ปีนี้เป็นปีแรกที่เราเอาเขาดาวเขาดาวเราเนี่ยไปปรากฏใน แอล อี ดี ที่ Times Square ที่นิวยอร์กนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่ว่าเราต้องการที่จะร่วมมือกับททท.ในการที่จะทำให้กรุงเทพมหานครนะครับเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยเป็นแลนด์มาร์คของเขาดาวของโลกครับ มาตรการความปลอดภัยเนี่ยเนื่องจากเราทำเขาดาวมา ยี่สิบ ปีนะฮะทุกอย่างเนี่ยทั้งเรื่องจำนวนคนนะฮะเรื่องทางเข้าออกเนี่ยเอ่อเราเรามีมาตรการในการที่จะร่วมมือกับทั้งนครบาลนะฮะทั้งการทตกทมนะครับ ทุกคนเนี่ยก็ร่วมมือกันในการที่จะ manage เรื่องของความปลอดภัยอย่างสูงสุดนะฮะเรามีกล้องวงจรปิดอยู่ในด้านราชประสงค์เนี่ยประมาณสองร้อยกว่าตัวนะฮะในการที่จะดูแลความปลอดภัยตรงนี้อยู่ ครับเราจะมีเนี่ยฮะจอ panoramic ทั้งหมดนะฮะจอเนี่ยจะ synchronize นะครับกับพลุนะครับแล้วก็ศิลปินนะฮะศิลปินคนไทยที่มาเล่นในงานเขาดาวปีนี้เนี่ยเป็นศิลปินระดับติด top chart ของเอ่อทุกแนวเพลงเนี่ยมาอยู่ที่นี่หมดนะครับ รวมถึงเนี่ยการกลับมา ครั้งหนึ่งของเขาเรียกว่าเรนนะฮะซึ่งเป็น K-pop King of K-pop คนแรกนะฮะที่เล่น Full House เนี่ยเขายอมทำโชว์พิเศษเนี่ยเพื่อมางานนี้โดยเฉพาะนะครับ
มั่นใจได้เลยครับว่า เซ็นทรัลเวิลด์ Bangkok Countdown สองพันยี่สิบสาม นะครับ ยิ่งใหญ่สมการรอคอยแน่นอนครับ และขอให้มีความสุขกันในปีใหม่นี้ทุกคนนะครับ สวัสดีใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีใหม่ครับสวัสดีครับ